เพราะว่าเพิ่นบ่าวลาวเคยซอยบ่าวสวน
โดยโดยสิเอาเบอร์บ่
ไว้แบบ โดย
เบอร์เนาะมาขายหยังเนาะบาดนี้แม่ค้าเบอร์บ่าวลาวเด้อขายของอยู่ของกินกับข้าวบ่หรือขายอิหยังเนาะ
จังหวะเขาจะมามื้อนี้ครับ
บ่าวลาวเด้อ
เออว่าลุงลาวอย่ายื่นได้ล่ะ ให้ เอาไว้ให้บักลานี่เด้อขนมเด้อ
ขายหยังเนาะแม่ค้า
มันแก้วใส่แน่งสองทอง
บ่าวลาวพา
แก้ว
แก้วใส่แน่
เพลิน ทงเท่าใด
ทองสิพัน
เก้าหนึ่งหก
มาแต่ไสนี่ฮะ
มาที่บ้านกลางนอนสาดพุ่นเลาะทั่วแล้วมา
หนึ่ง เจ็ด
อ่า
แต่จักสันแล้วก็แบบว่า
สอง ศูนย์
อ่า
มาแต่ทกวาง
แปด
อยู่จัดสรรบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่อยู่
ถุงละสิบพันสองถุงเท่าใดบาทนี่
สาวพัน
สามพัน
โดย
เออสองถุงสิบพันก็บ่ได้บ่
บ่
<laughs>
ลงแล้ว
ลุบเลยเนาะ
โดย
เอาแม่ค้าอีกคนหนึ่งไปทางไหนเลย
ไปเข้าห้องเออ
เอามาในแม่ฉันคอยบ่ซื้อซอยเด้สิขายอยู่บ่มันแก้วนี่ มันเนี่ยมันหยังเกาะ
มันแก้ว
มันแก้ว
มันแก้วถุงใหญ่ถุงน้อยเท่าใดอันน่ะ
อ้าว
กระซ้ำใหญ่สำนั่นแหละ
เออสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อันนี้ก็คือเบอร์
ปอกกาบพร้อมอีกบ่
เจ้าเจ้าอยู่จัดสรรบ่
บ่ บ่บ่แม่นอยู่จักซันอยู่กลางนนทราบ
เจ้าอยู่บ้านดอนสาดคือคือว่าข้อยบ่เคยเห็น
ดอนซาด
เจ้าเป็นสะใภ้เขาบ่
แม่นข้อยคนบ้านคุณแก่นเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต
เออ
โอ้อยู่เมืองพีนพู้
ว่าแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
โดยคือดุแท้
คน
โอ้
รู้จักหาเงินหาคำค้าขายเนาะเจ้านี่ โทษเด้อมีครอบครัวแล้วบ่
มีแล้ว
มีลูกจักคนล่ะ
ยังบ่มีลูกเทื่อ
อืม
ขายหยังก็
แล้วมาขายมันแก้ว
ขายมันแก้ว
อีนางอันนี้สิกินบ่มันแก้ว
อันนี้
กินบ่
อ้าวขอบบุญขอบคุณบ่าวลาวเบอร์ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่ซอยเรือเบาส่วนตอนทุกข์ยากหลายหลายฮะ
โดยโดย
ทุกข์แบบจมกับขี้ดินเลยบ่าวลาวพาเพลินซอยได้
อย่า โดยโดยอย่าพาไปเด้อข้อยสิซื้อซอยอยู่ดอก
สาธุอายุมั่นขวัญยืน
ข้อยสิซอยเบิดนั่นแต่ว่าอยากเว้าอยากลมกับซุมเจ้าก่อนใส่อีกคนหนึ่งน่ะ
มา มาเข้ากล่องนี่มา
ได้แล้ว
ช่วยเหลือกันไปเนาะเฮ็ดจั่งใดเอามาแต่ไสมันน่ะ
ปลูกเอง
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 เลย
อืมมาได้แม่แม่ค้าอีกคนหนึ่งข้อยซีมก่อนได้บ่นี่
กินได้
เออ
ซีมเลยต้องเอาเลย
เออสิซีมก่อน
ซีมบ่ซื้อบ่ได้ได้
เออ มันอันนี้เนาะ
โดย
เบิ้งค่ะมันคือหัวหน่อยพอดีแท้โอ้ย
เป็นตาแซ่บแท้
มัน
มันยังบ่ใหญ่ไปขวดมันก้อนอันนี้นะ
เอาเพราะว่าดินย่านดินแห้งก่อนแล้วย่านมันตาย
อันนี้เขาว่าแล้ว
ที่แรกเขาคิดว่าเพิ่นปอกกาบมาแท้แล้วมัน
มันยังสิใหญ่มันหาก็เป็นอันนั้นดี
กะดินมา
ใจเหลืองเนาะ
ดินมันแห้ง
เอาอีนางฮอน
มาเด้อล่ะเดี๋ยวเด้อ
ใช่นางพินมาเอาเนี่ยเร็วๆ
นางพินเตะเด้อล่ะเตะขอบคุณอาลุงเด้อเถอะไปนะ
อ่า
มาเนี่ยลุงสิซื้อให้กินเหนียว
หากก็เป็นติ่ง
เดี๋ยวไปนะอามา
เอา
พินเดี๋ยวไปนะ
แม่นบ่มันหากก็เป็นติ่ง
เดี๋ยวไปนะ
มันยังบ่ใหญ่ซับ
มามา
โอ้จำได้แล้ว
นางพิน
มาพี่
มันยาย
บ่มันใหญ่กว่านี้
นางพิน
มาพี่แม่ค้านะ
นางพิน
ไม่ค่าก็อายแหละ
โอ้ยอ่ะขอบใจอาลุงลูกขอบใจ
โทรมาได้แม่
อาลุงลูกตู้เด้อตู้สาธุอ่ะ
หืม
ขอบใจลุงบ่าวลาวพาเพลิน
ภาพตะบะอันนั้นบ่ได้อยู่ใน ตอบแสง
เออเออเจ้าอยู่ดอนศาสตร์เออ นี่แหละเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่มาแต่สวรรค์แต่ซิโนมาซอยคอยตะกี้หันทุกข์ยากหลายๆหัน
เอาทางใดเนาะเปลี่ยนมุมเลย พี่เอามาทางนี้
ตอนล่มจม เออเพิ่นแล้วแหละเกือบเป็นบาเกือบทิมชีวิตไปซื่อๆข่อยคือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอย
เอาบัดสิยับไปในในผีแล้วนั่น <laughs> คอยแค้นมันสิเฮ็ดในใดบาทนี่
เออ คือแน่อันนี้นะอันนี้รถมือจะคืออยู่
ตายเลยแม่ค้าขายมันกับปบเลยบาดนี้ก็ก็สินั่งกินเบิดแล้วก็ก็ไปแล้วคะแนนน่ะอืม
นั่งกินหมดแล้วก็ไปแล้วก็
นั่งกินเบิดแล้วก็ไปเลยได้ขายมันเบิดแล้วสิไปขายหยังต่อบัดนี้
ไม่ได้ไปขายหยังแล้วมันก็เมื่อ
อืมปลูกหยังแหน่ในเฮือนซุมเจ้า
อ่ะมันมีมีที่มันนี่แหละ
มีแต่มันหมักมันๆนี่บ่มีแต่มันแล้วอะบ่ได้เฮ็ดนาแซงนำบ่แถวนั้น
เฮ็ด
อืมคือดูแท้
บ่ได้ดุ ก็บ่ดุก็บ่ได้กิน
ข้าวกินก็บ่มี
มีข้าวกินแล้วเฮ็ดมาแซ่
อืมมีครอบครัวแล้วบ่เจ้าน่ะ มีเบิดแหละ
มีลูกน้อยพร้อมไปขายมันไปตน
โอ้ได้ลูกน้อยเลย ชีวิตเนาะได้ลูกจักคนแหละ
ตั้งแต่คนเดียว
อืมจักเดือนจักปีแหละลูกเจ้า
ห้าเดือน
อ๋อลูกยังน้อยอยู่
ลูกยังน้อย
พระลูกอยู่เฮือนก็ไปขายมัน
ไผเอาลูกให้ผัวบ่อืม นี่แหละบ่าวสวนเจ้าก็เบิ่งเอาเด้อชีวิตต้นแบบแบบอย่างเขาจะน้อยเจ้าก็ปลูกพืชปลูกผักแล้วเจ้าก็ไปเลาะขายบัดนี้
โดย
บัดบ่มีรถผู้นี้บัดใช้รถถีบเด้อเจ้า
เอา
เฮาก็บ่มีรถเฮามีรถเฮาก็สิเลาะขายแบบนี้แหละบ่าวลาวพาเพลินเฮาสิเลาะไปขาย
เอารถถีบ ขายบ่เบิดแล้วก็ขายเล่ขายลวดไปโลด
ขายลำขายเล่บ่
อืมขายน้ำขายเล่มันเล่เด้อพี่น้องมันเล่มักถั่วเล่เด้อมักถั่วเล่มักเล่นเล่มักเขือเล่
ตัวนะปลูกแล้วเบิดกินแล้วยังมีผักใส่ปลูก
เบิดแล้วบ่มันในสวนน่ะบัดนี้
ยังยังหลายอยู่
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อ
เออ
มันมันก็ยาก
เจ้าน่ะคนเมืองพินเนาะ
แม่น
มาได้ครอบครัวอยู่ไกลเนาะ
โดย
เมืองพินนี่เธอ
เมืองพีนเซโปนพู้นแหล้วทางไปเซโปน
เออ
ไปพ้ออยู่ไทยพู้น
อ๋อไปเจอกันอยู่ไทยอีก
ความทุกข์ แม่นความทุกข์ความยากสิหาเงินอยู่ไทยพู้นแหละ
อืม เจ้าก็ไปฮอดไทยพู้นเนาะ
ไปทั่ว แต่ยังน้อยแบบว่ามันบ่มีเงินใช้ที่อยู่บ้านมันก็บ่มีหยังก็ไป
ยังน้อย
อืม
หาเอาเองต้องเลี้ยงตัวเองแหละ
แม่นๆ
ไปก็ไปเบิดหั่นแหละ
มีสร้างครอบครัวมาหลายปีแล้วบ่
สองปีปลายแล้ว
ครับ ยังบ่ทันเอาลูกเนาะ
ยัง
ญ้อนความบ่พร้อมแม่นบ่
บ่มีอิหยังก็
เราบ่มีหยังแล้วเรา
ยังบ่พร้อม
ก็ดีแล้ว
ยังว่าอยากได้ลูกเนาะ
แม่น
ดีแล้วเฮาบ่มีหยังแล้วแบบ อย่าเผาเอาก็อย่าลูกนะแบบ
เพราะว่า
ตั้งโตได้ก่อน
เรามันลำบาก
น้องอะมานั่งพี่กว่าสิเอิ้นน้องให้มานั่งอยู่ในพี่ก็ได้
พอเด้อ
มันแดดน่ะ
เออโปกินโป
รุ่นน้องข้อยเบิดแหละซุมเจ้าหั้นโตเด้ออายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
เพิ่นนี่บ่
แม่น
28
อืม ยังเป็นน้องข้อยอยู่ นางอันนั้นเด้จักปีแล้ว
บ่จัก
บ่รู้อายุเจ้าของอีก
เอาบ่จักเราบ่จัก
แม่น แต่ว่าแถวบ้านเจ้าก็สิเว้าแบบสำเนียงเดียวกันกับข้อยบ่จักเนาะบ่ได้เว้าลาวเทิงติเมืองพีนเจ้าอยู่น่ะ
บ่
แบบมันบ่แม่นเขาโตเมืองพีนแบบว่า
อ๋อเว้าแบบ
เว้าภาษานี่บ่
เว้าภาษาแบบเขาเจ้านี่บ่
ก็ภาษาข้อยบ่
เว้าแบบนี้แล้ววะ
แบบว่า
อันเด
ภาษาเขาเรียกว่า
เว้าแบบภาษาบ้านเฮา
ภาษาบรู
ภาษาบรูอิหยังนี่นะ
แม่นภาษา
ข้อยนึกว่าเว้าลาวคือกันกับข้อยแบบนี้
เว้าลาวคือเฮาบ่เออ
เว้าลาวก็ได้ เว้าว่าภาษาลาวเทิงก็ได้ ภาษาลาวกลางก็ได้
อ๋อ คือเก่งแท้เจ้านี่เนาะเว้าได้หลายภาษา
ลาวลุ่มก็ได้ลาวกลางก็ได้
ลาวเทิงก็ได้
ลาวเทิงก็ได้ลาวกลางน่ะคือได้ได
ลาวกลางแล้วคือลาวคือเรานี่แหละ
ลาวกะ
ลาวลุ่มเด้จ้ะอ้าว
เราลูก
บ่ที่จริงมันมันก็
นั่น
ส่ำนี้ล่ะวะเฮ้ยมันจั่งเป็นตากินเนาะ
เออส่ำนั้นแหละ ถ้ามันใหญ่กินบ่แซ่บ
มันใหญ่กว่านี้มันก็บ่แซ่บ
บ่ตัวน้อยๆนะ
ส่ำนี้แหละพอดี พอดีหวานพอดีมัน จั่งใดก็เบิดอยู่ดอกมันซุมเจ้า
โดย
สิบ่เบิดได้จะกินทั่วแห้งเลยบ่เบิด
โดย
บ่หมดก็บ่กินแล้วก็พูดในเฮ็ดแล้วซะ
อืม
คันหมดก็เสียเงินเด้อ
เอาอันนี้ก็
ก็บ่หมด
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อมันให้บ่าวสวน
โดย โดย
และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอื้อยไลกับบ่าวลาวพาเพลิน สาธุอายุมั่นขวัญยืน
สาธุสมพรปากเนาะ เอามาจากถุงมื้อนี้น่ะเอามาจากถุง
มีแต่สองคน บ่มา200,000ชออันนั้นสิสาวทงบ่สาวทง
มันนี่20ถุงบ่
โดย
อืม
อีหยังสองแสน
ทงละ 10,000
มันได้ถุงละ10,000 200,000ก็จะมา
ไล่
ไล่ไล่แบบนั้นเลย
ปลาตัวมันบ่สวดอันนี้บ่ผู้บอก
สวดแต่กับตาหนึ่งปะอยู่
ไปให้นางพิมพ์เวลาเราเด้อ
โอ้
เอามา อันนั้น
ฮะ สิจ่ายเงินเขาเจ้าแล้วบาดนี้มีเงินจ่ายบ่เซ็นไว้ได้อยู่บ่
ได้
เดี๋ยวข้อยผ่านไปมื้อหน้าข้อยสิไปจ่ายดอก
ได้
อยู่บ้านได้ก็
อยู่กลางนอนสะอาด
บ้านโนนสา
ดอนซาดข้อยผ่านไปดูเด้
เออ
ถ้าบ่เชื่ออย่าสังเกตเบิ่งมื้อนี้เดี๋ยวรถข้อยก็ผ่านไปทางนั้น
เออดอนสะบนทางกันสามแยกนะบ่
ดอนซาดพายนี่นะ
ปราสาทพายนะ
พายใหญ่นี่แหละ
อืม เขาว่าอยู่บนสามแยก
แม่นล่ะบ่ดอนซาดพายใหญ่นี่บ่
แม่น
แม่นละลุมพายใหญ่ฮะนางเพียนซองเบิ่งหมูเด้อมั้งอย่ามันลอยเขาทางฝุ่น
ถุงละ10,000พี่น้องเอ้ยซอยเขาเจ้าอันนั้นสิเมื่อทางใดนี่เมื่อทางเก่าบ่
โดย
บ่ได้เข้าพี่บ่
เอาเขาน่ะได้เบิดบ่แห้งเลย
หมดแหละ
เนาะ
บ่แล้ว
เออ
บ่แล้วยามเราเข้าไปทางป่ากล้วยมันโค้งกว่าบ่
บ่
ผู้สาวอิหยังก็
เอาไปป่ากล้วยพี่โค้งบ่
บ่จักคือกันบ่ได้ไป
บ่จัก
เจ้าบ่รู้จักบ้านป่ากล้วยติ
บ่เคยไป
เออ
คนมาใหม่
แสดงว่ามาบ่เอ้าคือว่าใกล้ๆกันนี่เนาะ
มาใหม่
บ่รู้
มันนี่นำกันบ่
เราบ่ได้
นำกันช่องไอ้น้อง
เอื้อยกับน้อง
แม่น
อ๋อเอื้อยกับน้อง
ว่าบ่แม่นลูกพี่ลูกน้องบ่
แบบว่า อยู่วันเดียวกันลูกไผคือกัน อันนี้ก็ลูกไผ
จะ
เออ เป็นลูกไผ่
มาแต่ไสน่ะพู้นน่ะ
ผู้หนึงมาแต่น้องเบน
อ๋อบ้านน้องเบน เจ้าบัดมาไกลกว่าลาวเนาะ
แม่น
เป็นไผคือกัน
เป็นไผ่อยู่เฮือนเดียวกัน
เพิ่นเดียวกัน
อ่า
ดูอีหลีเนาะสะใภ้
โอ้บ่ดูบ่ได้เด้อลูกไผ่ทางนี้แม่นบ่
แม่นแม่นแล้ว
น่าน
คันบ่หาแล้วบ่ได้ติ
โอ้ย
บ่ได้ คืออยู่บ้านคือกันแหละถ้าว่าบ่ได้หาก็บ่ได้
คือบ่
เป็นลูกไผเขาต้องพยายาม
เออตายแล้วข้อย
อ่า คือ
เนาะ
คือแม่นข่อยเป็นลูกไผ่อันนี้โอ้ยข่อยยันสามมื้อ
ส่วนมากมีแต่ไผบ่เป็นผู้หาหลายกว่าบ่ทางนี้บ่
สามมื้อ
บ่บ่แม่ย่าก็เฮ็ดลูกไผก็เฮ็ดเฮ็ดนำกัน
ส่วนมากเขาเจ้านี่เขาจะให้ผู้หญิงผู้หญิงเฮ็ดเนาะ
แม่น
น่ะงานผู้ชายคือแบบไถไร่ไถนาแค่นั้นจบ
ผู้หญิง ผู้หญิงเฮ็ดผู้หญิงหาอืมเฮ็ดนาแซงเบิดสองบ่
เออ แม่น
เฮ็ดนำกันและเป็นไผเฮือนเดียวกันเด้อจ้ะ
เออเป็นไผเฮือนเดียวกัน
ใครอยู่ถือกันเนาะ
เออถูกนั่นแหละ
บ่เน่งกันว่าเออ
เอาอยู่อยู่เรือนเดียวกัน
เจ้าเฮ็ดน้อยข้อยเฮ็ดหลายก็เฮือนเดียวกัน
แม่นเดียวกันเรา
โอ้ เจ้านี่มีศักดิ์เป็นป้าบ่หรือเป็นนั่นอาเลา
คอย คอยเป็นป้าเราเป็นน้อง
โอ
นั่น้เด้
ก็เป็นลูกสะใภ้คือกัน
โดยโดยสะใภ้ใหญ่สะใภ้รองแนวนี้นะแบบ
อืม
แม่น
นั่นแหละ
อยู่เรือนเดียวกัน
สะใภ้น้อยสะใภ้ใหญ่
น้อยๆไปใหญ่
เอาง่ายๆ
อยู่เรือนเดียวกันน่ะฮักแพงกันเด้อบ่ให้ผิดเถียงกันได้
บ่เขาเจ้าเขาเจ้าถือกันอยู่เดี๋ยวทางนี้นะ
อาถือกัน
เห็นบอกเขาลูกไผ่มาอยู่เฮือนสามคนสี่คน ถ้าคือบ้านเฮานี่อยู่บ่ได้เด้อ
เจ้าน่ะ น้องนี่เคยไปไทยอยู่บ่อ๋อบ่ได้ไปหาเงินฝั่งไทยจักเทื่อเนาะ
ผู้นี้น่ะประมาณสาวปลาย หรือว่าสาวบ่
สิอยู่ว่างหั้นน่ะ
อะ
ซาว
บ่
บ่เกิน21 22ดอกคันซาวก็
บ่จักอายุ
เออเพิ่นบ่ชิม
ผัวเดะซันอยู่จักปี
บ่จักอีก
โอ้ผัว25
28แล้ว
อ่ะเอาเลยเด้อบัดนี้
บอนบอนเฮือนเฮือนทางคุ้มใต้หรือคุ้มเหนือมันเจ้าอยู่ฮะ
เราฮู้จักว่าพอปะ
มันมีขุมไตขุมเหนืออีก
ฮะพอจังก็
เรารู้จักเบิดแหละบ่าวส่วนนี่เรารู้จักเบิด
บ่ บ่แม่นี่พอพอจังก็
ว่าต่างนี้ละจ้ะ
เออ
นั่นเด้
โอจักทางเขา มาแต่บ้านดอนสาบทางเขาตำบิดบ้านอันคุมเหนือ
โอ้อยู่ทางเข้าเลยทางนั้นเนาะ
โดย
วิดฐานบ้านเฮาเลย
อืม
ลูกสะใภ้น้อยสะใภ้ใหญ่
แคมทางติ
ลูกสะ บ้านนี้ลูกชายเขาเจ้ามีจักคนยังอยู่นะ
ข้อยผ่านไปข้อยสิเหลียวเบิ่ง
ฮะยังเหลือสามบ่ได้เอา
ขอยสิถาม อันนี้ก็อยู่นำกันบ่
เมีย อยู่นำกันเบิด
อันนี้เจ้าน้อยก็เอาบ้านนี้ลูกชายสามคนนี่เอาเขาจะเอาเอาลูกไผ่มาอีกนี่เห็นดออ่า
หึ
ลูกชายก็
ขอบใจเด้อ
5,000 ได้ๆ
ขอบใจหลายๆ
ลูกชายนะเขาเจ้าสิเอาอันลูกไผ่มาเฮือน
อืมเฮ็ดนาแซงเนาะเฮ็ดนาแซงคุปีบ่
ส่วนลูก
ครูปี
คันบ่เฮ็ดนี่บ่กุ้มกินข้าวนี่
บ่
บ่กุ้มบ่กุ้มคนหลาย
หากเฮ็ดนี่พออยู่พอกินบ่
พออยู่พอกินไทยเฮ็ด
แม่นหักได้ขายอยู่บ่
บ่บ่ได้ขาย
บ่บ่เคยขายข้าว
เฮ็ดแล้วแล้วก็สิฮอดอันนั้นเฮ็ดนาปีอันนั้น
ปี เฮ็ดนาปี
เฮ็ดนาปีก็เฮ็ดใหม่
นาปี
อาปีหนึ่งเฮ็ดนาสองเทื่อป๊าดเจ้าพี่น้องเอ้ย
เออสองเทื่อ
ดำบ่หรือนาหว่านเอาซุมเจ้าเฮ็ด
ดำ
ดำ
บ่เคยว่า
ก็แม่นนะ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาสองเทื่อ
บ่ตายดอก
เป็นตาเมื่อย
ก็เจ้าเคยเห็ด
เมื่อยก็อดเด้
อ่าแบบบ้านเฮาบ่มีเวียกก็แบบนี้แหละ
เคยเฮ็ดแบบว่าเป็นวิถีเป็นวิถีชีวิตเนาะ
มันเป็นเป็นแบบ
อา
แบบว่าดีกว่าอยู่ซื่อๆแบบนี้เด้
ได้หลายสอบบ่เฮ็ดนาแซง
เทื่อละเจ็ดสิบ
ปีหนึ่ง
ห้าสิบสี่สิบ
อ้าวแดดไปเด้อข่อยบาดนี้
50 40 นาปีเด้
อ้าว
หกสิบ
60
หาดี
60 50เอาไล่ซะไล่เฉลี่ยซะปีละ100ซะแบบว่า
ร้อยปลาย
แบบไล่ตามไว้นะปีละ100สอบ คนหลายเดะบัดนี้บ่พอกิน
คนละประมาณสามสิบอะ
บ่ฮอด
ฮอดบ่สาว
หมวยคนชาชีพอยู่เลียเฮือนเนาะ
สอบ
ข้าว100กระสอบนี่
อะ ลูกเคยแน่ลูกไผ่แน่
ลูกเคยกับผู้หนึ่งลูกไผกับสอง
เด้อๆข้าว100กระสอบนี่ คนกินน่ะประมาณ20คนแล้วอะ20คน20ปลายบ่
สำหรับเพื่อนพ่อก็เก้าคน
เออ
โอ้
แล้วก็ลูกเคย
ป๊า
ลูกเคยหลายแล้วก็ลูกไผ่สองคน
ดโธ่ เออแต่ว่าเวลานึ่งข้าวนี่นึ่งไผนึ่งมันเนาะ
นึ่งนำกันสู้ควายเลยเฮ็ดสองคน
บ่นึ่งนำกัน
บัดมื้อเออ
ป๊าดตัวนึ่งข้าวมือเจ้าหวดบาดนี้
สองสาม
เป้ย
แล้วแต่ละ
อ้าวไม่ได้ นั่นเนาะ
แล้วแต่
มาสิพออยู่พอกินบัดนี้ความอยู่ความกินนี่คันน้อยนี่ฆ่าไก่ตัวหนึ่งนี่บ่ได้พอกินเด้อพี่น้องเด้
ก็
บ่
อ
โอ้ยจะไปพอจะเถื่อ
บ่พอ ไก่
อืม
เด้
ตัวหนึ่งบ่พอ
บ่พอกินคาบหนึ่งนะ
มันต้องอัน
บ่ส่วนจะเบิ่งดูครอบครัวเจ้าสิกินอิหยังบาดจั่งสิพอกันกินเนาะแต่ละคาบมันนะสิหากินแบบใด
แค่
หาหน่อหมอกหน่อไม้ถ้ามีหยังก็หาไป
แต่ก็เนี่ยเซ็ง บ่แม่นอยู่กลางแล้วก็บ่แม่น
ก็แบบ ก็คือว่าหลายๆคนหาเขาเจ้าก็หาผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งหาอันนี้เนาะก็มารวมๆกัน
รวมๆกันก็พากันกิน
นี่ก็เฮ็ดกินแบบนี้
ผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้ผู้หนึ่งไปหากบไปหาเขียดผู้หนึ่งก็ไปใส่
อ่าก็แบบนี้แหละ
โดย
ก็แล้วคนหลายเด้อจ้ะเขาก็แบ่งกันเลย
เวลากินนี่เฮ็ดผ้าขาวจักผ้า
สา
สาม
สามผ้าพุ่นน่ะป๊า
มันก็เจ้าเจ้าบ่ต้องแปลกใจว่าคนมันหลาย
คนหลายเนาะ
อืม
ครอบครัวหนึ่งก็เก้าคน ครอบครัวหนึ่งจะได
พาเข้าสามพาพี่น้องเอ้ย
กินหยังก็แซ่บได้แบบนี้นะ
พอแห้งไผลูกสะใภ้สองคนนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
อ่า
มาสารวินมาเลย
เออ สารวิน เออ
ผู้เฮ็ด
สารวินนี่นะลูกไผ่สองคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับซุมเจ้าเฮ็ดแม่นบ่
เออ
ผัวนี่มาซอยอยู่บ่แบบเอื้อยน้องนะนี่ลูกหลานนี่เขาก็มาซอยเนาะ
บางทีซอยบางทีบ่ซอย
แล้วแต่เขาและเขาโสดเขาก็บ่ซอยและมีที่เฮาแหละ
บางทีเขาก็ซอยบางที
อืม
แล้วแต่เขาเขาจะซอยก็ซอยเราเป็นลูกชายเขาตั้งเป็นนาทีของเฮาอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
สิอยู่ได้อยู่บ่บาดนี้
ได้
ได้เนาะ
ก็เป็นหยังสิบ่ได้
บ่แบบบางทีมันเมื่อยหั้นนะพี่น้องเอ้
เราก็บ่
อืม
เราก็รู้จักนาที
ยเมื่อย
ก็แม่นอยู่
ก็เมื่อยแน่ก็อดเอา
ก็ลูกลูกหลาย
เฮาเฮาเมื่อยนี่ก็แม่นอยู่เฮาเมื่อยเฮาเมื่อยเวียกอ่าบ้านนี่นะเวียกบ้านเวียกเรือนนี่นี่ แต่ว่าบ่มีคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันมาจ่มมาด่ามาว่าให้เราแบบนี้นะ
บ่บ่มีไผด่าเขาก็ฮักคือลูกเขา
เฮาก็อยู่ได้เออเฮาก็อยู่ได้เนาะ
เออเขาบ่ได้ด่าเขาบ่ได้จม
เขาบ่เคยให้ดอก
เออ
เขาบ่เคยจมดอก
แบบเอ้าคือช้าแท้ตื่นสวยแท้ลูกจะไปนี่
บ่บ่ได้เคยว่าหยัง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่ทัน อืม
เขาเจ้าบ่บ่บ่ตื่นได้สวยไปเจ้าไปเว้าบ่ได้ตื่นสวยได้นี่แม่นบ่
สี่โมง
นาน โอ้ย
สี่โมงเช้า
เจ้าฮู้หน่อย
นอนได้จักโมงบัดนี้
ลืมแต่ก็แปดโมง
คอยก็สิเฮ็ดแนวนั้นละแม่นี่เอ้ยสิตื่นเช้าตีสี่สิไป
อ่า
เออ
ขายเครื่องอยู่ตลาดเก่งกอกแต่เช้าๆขายผักขายหญ้ามาแล้วมันเป็น
เออ เออ ให้มันได้แบบนั้นแหละ ให้มันได้แบบนั้น โพดโพ ส่ำว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทย จะไปทำงานอยู่กรุงเทพบ่ลูก
อยู่เมืองไทยหันยังตื่นตีห้า
เออ
บักลาบ่
อันนี้ตีสี่
ลูกตื่น
โพดโพ
บักลาบ่
บ่แม่นเว้าได้เฮาคันคันเป็นเฮานะพี่น้องเฮาอยู่บ่ได้
ป๊าด
เด้อกล่องเฮียเด้อ
อยู่บ่ได้อีหลี
เฮาอยู่บ่ได้เลยเฮาแบบเฮาแบบโอ้ยเฮาแบบเฮาบ่เคยใช้ชีวิตแบบนี้
เราแบบ
บ่แม่นหยังดอกเขาเจ้า
คือว่าแหละเราก็ยังบ่ทันได้มีลูกเด้
น่ะ อืม
แต่ว่ามีผัวแล้ว
ตื่นได้ตีสี่
คือ อ่า ผู้น้องบัดมีลูกผู้หนึ่งมาก็สี่ห้าเดือน นี่แหละต้นทุนชีวิตคนเรามันต่างกันพี่น้องเอ้ย
น้องไผ
เออน้องไผ่กับป้า
บ่ ป้ากับน้องไผ
อา
อ่า
อากับป้า
อ่า
เอิ้นคือกันอยู่บ่
กัน
เออ ต้นทุนเขาเจ้าบ่ดีแบบต้นทุนชีวิตนั่นแหละ
กันนั่นแหละ บ่อยากไปทำงานอีกบ่
อยากไปอยู่
อยากไปแต่คา
ค่ะแบบบ่มีไผอยู่เรือนนี่
คาลูก
มีไฟได้เนาะ มีไฟฟ้าได้หั้นเนาะ
นี่
อืม ค่าฟืนค่าไฟนี่ไผเป็นคนเสียหาเงินเสียแต่ละเดือนบัดนี้
บ่
โอ้
ลูกบ่มี
เออๆบ่ว่าติมาอัดทิปให้ลูกไผอีก
บ่เราบ่เคยทิ่มเพราะว่าลูกไผบ่มีเงิน
บ่ เราบ่มีเงินอันนี้หาก็ไปขายครั้งแรกนี่
อืม อืม
บ่เคยไปขาย
มีแต่
ปูแหละ
สละ
อือๆ
ไปต่อเพื่อแล้วนะ
เพิ่นไปหาเงินแนวใดซะผัวกับ
ขายเลขบ่ผัวบ่ผัวอยู่แต่เรือน
พ พ่อนะ พ่อผัวแม่นบ่
เออ
ขายเลข
ขายเลข
เออ
พอได้ใส่ในครอบครัวแหละ
ไปอยู่แล้วก็สิบ่ได้ไอ้นั่นได้ขายเหล็กนะ
ขายเลขเนาะ
พอได้ใส่ในครอบครัว
เออ พอได้ใส่รายการแบบดองบุญ
พอได้แก้แก้ไขได้เนาะ
เออ พอได้แก้ไข
แบบขายเหล็กนะได้
ลูกไผก็บ่มีหยังก็มีแต่แนมหน้ากันแหละบ่ได้ไปหาหยัง
เราล่ะบ่เคยใช้ในอันดองบุญ
อ่า
เราบ่มีเงิน
แบบถ้าชงมัน
อยู่เรือนค่อยๆ
ต้นทุนชีวิตเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละเนาะ
ขอบใจหลายๆ
นะโดย
แม่น
เด้อ
โดยไปโชคดีเอากระตาชุมเจ้าไป
จักหน่อยลูกเขาเจ้าให้ได้มาถามหลายๆ
ไปไปสู่สู่ชีวิตต่อไปเด้อ
เด้อขอบใจเด้อ
โดยขอให้คนเฮาคันว่าดุมันแล้วมันหักเฮ็ดดีได้ดีพี่น้องเอ้ยอืมทำดีได้ดีเนาะ
ไปตรง
ว่าต้องไปนั่งจนไปย่างแดด
เด้งัวเฮา งัวเฮาบ่มอ
อืม
บ่แม่นบ่
ซอยๆกันไปพี่น้องเอ้ย
งัวเขาเขาเขางัวเขา
คือบ่ขี่เขามาแล้ว
ก็เขาก็
จะได้หากัน
บ่จักแนวสิหาเงินหาคำเนาะก็หาไปแบบนั้นแหละอ่ะไปก่อนเด้อบ่าวส่วนเด้อ
อ่ะโดย
โดยโดยโดย
เอาขอบคุณขอบคุณบ่าวลาวพาเพลินสาธุอายุมันขวัญยืน
โดย โดยเป็นหยังมาหามกิน เออเอาลูกซะเอาลูกซะ
ให้บ่าวลาวพาเพลินให้อยู่ดีมีแห้งมันหักมั่นคงกับผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยไล่จนเฒ่าจนแก่สาธุอายุมันขวัญยืน
โดยโดยโดยสาธุเนาะไปะบาทหนึ่งอ่ะตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้อืม
บักลาแล้ว
ขายมันแก้วเขาเจ้าก็ได้ไผสิเมื่อนำข่อยบ่ข่อยสิผ่านเมื่อบ้านดอนสาดนี่เด้บ่ขึ้นรถนำข่อยบ่เว้าหยอกเขาเจ้าดอกเนาะบ่นัวหัวม่วนซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเป็นคนที่ว่าอืมเข้าคนง่ายหั้นนะ มักหยอกมักหัว ลืมถามว่าบ้านเฮือนเขาเป็นแนวใดเนาะมีคนถูกข์คนยากบ่อะตามกันเด้อพี่น้องเด้อรถก็ล้างมาใหม่ๆนี่แหละรถก็ได้ขี้ฝุ่นโอ้ปีละหุ้ยโพดโพอะสำบายดีสำบายดี。